ตะโก้ขนุนมันม่วงค่ะ กลิ่นหอมของขนุนนะคะ พร้อมกับมันม่วงที่นุ่มละมุนลิ้นอร่อยมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ของหวานแบบเนี้ยเข้ากันดีที่สุดเลยค่ะ มาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ วันนี้มีตะโก้ขนุนมันม่วงมาฝากค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ อร่อยด้วย เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใช้ขนุนมาเป็นส่วนประกอบนะคะ ลองติดตามชมได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ร่วมเข้ามารับชมในห้องนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาเริ่มทำไส้มันม่วงกันเลยค่ะ ใช้มันม่วงต้มสุก สี่ร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย เจ็ดสิบหก กรัมค่ะ กะทิ หกสิบสี่ กรัม เกลือ สอง กรัมค่ะ เนย สิบหก กรัมค่ะ ค่อยๆบดมันม่วงให้เข้ากับส่วนผสม แล้วกวนด้วยไฟปานกลางนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไม่นานค่ะ พอเริ่มแห้งและหนืดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วก็พักให้คลายความร้อนค่ะ มาเริ่มทำหน้าตะโก้กันต่อเลยค่ะ หั่นขนุนนะคะ เป็นลูกเต๋าเล็กๆค่ะ ขนุนที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นขนุนแช่แข็งค่ะ นำออกมาวางไว้อุณหภูมิห้องเพื่อให้คลายความเย็น แล้วก็มาหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ ส่วนใครที่หาวัตถุดิบได้คือขนุนสดก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เตรียมแป้งนะคะ สามสิบ กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า กะทิ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ค่อยๆตักมาค่ะ ไม่ต้องมาก เพื่อนำมากวนแป้งให้เข้ากันค่ะ กวนไปนะคะ ให้แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไป หก กรัม แล้วคนให้เข้ากัน ต่อด้วยกะทิที่เหลือทั้งหมดกวนลงไปค่ะ เพิ่มน้ำตาลอีก ยี่สิบ กรัมค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มหนืดก็ใส่ขนุนที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วลงไปค่ะ จากนั้นกวนต่อไปอีกสักครู่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเตรียมภาชนะที่จะใส่ตะโก้กันนะคะ ใครมีใบตองสามารถใช้ใบตองได้ค่ะ แต่วันนี้จะทำนำมาใส่ในแก้วให้ดูค่ะ เริ่มใส่มันม่วงลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะก็พอ แล้วกดให้แน่นๆค่ะ จากนั้นตักหน้าตะโก้ มาโรยให้รอบๆค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ กดนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มันม่วงลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เกลี่ยให้รอบๆเช่นกันค่ะ เติมหน้าตะโก้อีกครั้งเป็นอันดับสุดท้าย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนครบทุกแก้วนะคะ ในสูตรนี้สามารถทำได้หกแก้วค่ะ นอกจากภาชนะที่เราใช้เป็นแก้ว หรือใบตองแล้ว ก็สามารถนำใบเตย หรือวัสดุอื่นๆที่เราถนัดเป็นถ้วยเป็นอะไรก็ได้ค่ะ มาจัดแต่งหรือมาทำให้เป็นรูปร่างที่สวยงาม ทำให้ครบทั้งหกแก้วเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ อย่าลืมปิดแรปก่อนนะคะ เป็นของหวานที่ใครๆก็ชอบนะคะ ทั้งอร่อยทั้งหอมมาชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยมาก
อ่า จะชิมให้ดู
เน็ตหาหาเน็ตหาเน็ตหาเน็ตอืม Mama, ganze Kuchen mit Nuss oder nur oben Teil?
Da ist alles.
Alles.
Nur die Creme nicht.
อืม
อร่อย
Da ist keine Nuss drin. <laughs>
Confirm
Da ist schon.
มันละมุน
โอ้โห
มันนุ่มมันนุ่มมันนุ่ม
มันละมุนอยู่ในปาก
อร่อยค่ะ นวลนุ่มลิ้น
คำแรกไม่อิ่มต้องมีคำที่สอง
อร่อยมาก
มีขนุน แล้วก็มีเผือก โน ไม่ใช่เผือก มันม่วง แล้วก็กะทิแป้ง
อร่อยมากอ่ะ
เอามาขอเปียะเลย
บอกบอกเขาชิม
Jetzt, ich glaube, sie, die, sie dürfen
มัน มันมันม่วงอ่ะ
vom An, da war Anfang ähm, August, sie durften schon der Haar waschen.
มันม่วงมันเข้ากับขนุนน่ะ หวานหอม อร่อย
Vor letzten Monaten, die dürfen keine.
Ja, man darf, man darf schon jetzt.
อื ม
Ja, genau, jetzt darf man.
กับขนุนอร่อย มากเลย
Und sie hat die, aber der
ไม่เรียกแฟน
อืม
Frisur muss es auch mit der,
พี่มากิน กาแฟอะ
der
อืม
Mit Maske.
Maß oder Face Shield.
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ